สวัสดีครับเหล่าฮีโร่ทุกคน วันนี้ผม chincplay ก็มี gameplay มาให้ดูกันนะครับ เป็นเกมที่กดใน rank นะครับ แล้วเจอปาร์ตี้โคตรโหดโคตรเป็นงาน รู้หน้าที่กันแบบตึงเปี้ย ก็จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยนะครับ มาครับเริ่มเกมมานะครับ ก็เพื่อนเรานะครับมี 2 คนอาราตัสกับทิปซี่นะฮะน่าจะใช่เปิดกล่องกันเลยครับไป เอาละจอดนี้ก็วิ่งมานะฮะแล้วก็เจอโมโม่นะครับ น้องโมโม่จะดันเหรอพี่บินหนีครับ พี่บินหนี แล้วก็ปาระเบิดเอาติดหินอยู่ไหนอะอยู่ไหนละอ้าวยังสู้ยังสู้โอ้โหแรงนะครับ กระบองอัศนี ยังไงไม่โดน ยิงโดนเกาะแตกทะลุบ้านยังไงเหลือทีเดียวเหลือทีเดียว น่าจะทีเดียวนะ จะตายแล้วฮึบ โอเค ยิงทะลุไปเลยเหรอทุกคนเมื่อกี้เหมือนทะลุโล่เลยนะ สาม อุ้ยเพื่อนมาว่ะ เพื่อนมาอย่างไว ไม่ทันแล้วเพื่อนเราฆ่าไปแล้ว เดี๋ยวรอบหน้านะเดี๋ยวรอบหน้ารอโอ้โหน่ารักจัดเลยทุกคนดูเอาการ์ดมาให้ด้วยโอ้โหน้องกบ น้องกบชื่อทิปซี่นะฮะเฮ้ยเหมือนเพื่อนจะเจอคนจะเจอคน นี่เนี่ยนักเตะในตำนานโดนไป2ที เรียบร้อยตีเรานี้แม่งโคตรโหดโคตรตึงเอาอ่ะ เอาดิแย่ง <laughs> แย่งกันล้านนะครับแย่งกัน KO มันได้แต้มเยอะนะทุกคนเวลาเก็บแรงอะครับ1 KO ได้ประมาณ100นะครับตอนเริ่มเกมมาทุกเกมเราจะเสีย500นะครับแล้วเราก็ต้องเก็บแต้มต่างๆนะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเพื่อที่จะทำให้แรงไม่ตกนะฮะ ช็อตนี้เหมือนมีสงครามเกิดขึ้นนะครับเราก็ต้องไปห้ามเขาหน่อยเขาทะเลาะอะไรกันไหนทะเลาะอะไรกันไปหยุดหน่อย โอ้โหเพียบเลยเพียบเลยทุกคนตัวไหนดีวะ เอาละ ยิงโดนใครก็ไม่รู้นะครับเอาละยิงไปก่อน <laughs> เพื่อนขยายร่างแล้วครับมาดิ แม่สาวผมเขียวเมดูซ่าเหรอ มีงูเปล่าข้างบนอ่ะมาระเบิดไปก่อนเอาไม่โดนไม่โดนนะครับ เราดูเชิงก่อนซ้ำเดี๋ยวมันฟื้นซ้ำก่อนครับ ซ้ำก่อน แล้วก็เพื่อนขยายร่างคอยแทงให้นะครับสบายแล้วก็กบไปป่วนนะครับอ้าวนะวิ่งมาเก็บศพเพื่อนเหรอดาวไปครับดาวไปฮะนี่ก็ขอคนละตัวละกันนะครับ เอาละ skill เวลเต็มแล้วนะฮะ93 skill งั้นก็ต้องบวกต่อไม่รอแล้วนะ เพื่อนโดน น้องกบ น้องกบ นี่โทโดอ๋อ น้ำแข็งเป็นน้ำแข็งใสไปเลย เอาล่ะครับเก็บได้3คิวแล้วเรา อุ้ยบวกกับเพื่อนนี้น่าจะเยอะนะวันนี้ เต็มแล้วครับทิ้งเลยเฮ้ยมีตี้มามีตี้มาเพื่อนมีตี้มา1 เม็ด2 เม็ด3 เม็ดก็แตก อีก4 เม็ดไปดิไปฮะเข้าเนื้อแล้วตาม โหเยอะว่ะหลายตัวว่ะทุกคนหลายตัวว่ะเขาไม่สู้ว่ะวิ่งหนีวิ่งกันหมดเลยวิ่งกันหมดยิงโดนกันไปคนละนัดนะครับโอ้โห3 คน 3 นัดหรือเปล่า ยังไงตามเปล่า อยู่ไหนนะอยู่ไหนนะจังหวะนี้ โอ้ไม่เจอว่ะทุกคน น่าจะหนีไปไกลแล้วครับไม่เป็นไรเพื่อนติ๊กข้างนอกครับไปเอาก่อนเลยเฮ้ยใครวะ เอาละ1 นัด2 นัดครับผม อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนนี่ไงนี่ไงตัวเดินดินกินข้าวแกงไม่มี skill หนีโดนไปดิ เฮ้ยเอาหาย เพื่อนขยายร่างแล้วครับอยู่แถวเนี้ยอยู่แถวเนี้ยแหละไปไหนวะ ไปไหนวะน้องกบน้องกบบอกหน่อยอ้าวอุลารากะโดดข้ามหัวไปนะครับไหนวะ ไปไหนวะทุกคน กูไม่เห็นนะครับไปตรงเพื่อนก่อนละกัน นี่ เพื่อนนัวอยู่เพื่อนนัวอยู่นะครับโอ้โห พี่ไททันเราก็ต่อยยับเลยจังหวะนี้ ผมไม่เป็นไรกินเกาะก่อนละกัน กึบกึบก่อนขอกึบกึบก่อน เหลือ4ตี้แล้วครับตี้ท้ายแล้วเราต้อง stick กันหน่อยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันมีคนนี่เนียนหนอเนียนหรอเนียนหนอเหล่าไวร้ายพี่จะมาจัดการโอ้โห skill ผิด หมุนไปดิโอ้ โดนสวนนะครับ จิบหายแล้วโดนหนักเหมือนกัน เพื่อนมาแล้วเพื่อนมาแล้วก็ยิงสู้ดิยิงสู้ดิไม่โดนเลยครับ ไม่โดนเลยครับขอกินยาก่อนขอกึบก่อนยาใหญ่ให้เพื่อนด้วยให้เพื่อนด้วย น้องไทยโอ้ยใครวะอยู่ไหนวะโอ้โห มาจากข้างหลังโอ้โหดาวนะครับจังหวะนี้ ดาวนะครับ อ้าวน้องกบน้องกบมาใช้ลิ้นตวัดโอ้โหขึ้นมาเลยครับ ยังมีชีวิตอยู่นะครับน้องกบ น้องกบช่วยนะฮะโอเคกินยาใหญ่เลยยาใหญ่กรึบเลยกรึบเลยเพื่อนได้ด้วย โอเค ไป อ้าวแล้วเพื่อนก็กินต่ออีกหนึ่งกรึบ โอ้ใช้ได้นะครับตีนี้ ตึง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  อยู่ไหนกันนะนี่แถวนี้ นี่ไงเมื่อกี้ยิงตูดแล้วเหรอเมื่อกี้ยิงตูดแล้วเหรอ นี่ไงก่อแตกไปดิก่อแตกไปดิ ยิงอีกนัดหนึ่งอ้าวโดนดิโดนดิตามตามโดนอย่างนี้ก็ตามครับไล่ล่าไล่ล่าจนฟ้าเหลืองไปเลย ไปดิหยุดแถวเนี้ยปาระเบิดไม่โดนว่ะเลยว่ะทุกคนอ่ะบินไปไหนยิงไปนี่ตายกลางอากาศล่วงเลยครับผมอันนี้เครื่องไม่ขึ้นนะ โดนไหมฮะกลางอากาศ เอาละเหลือ3ตี้สุดท้ายนะครับอยู่ข้างบนหรือเปล่า ขึ้นไปดูหน่อยฮึบ เหลือ3ตี้สุดท้ายเพื่อนเราก็มีชุบกันหมดนะครับ ตอนนี้เราเหมาชุบทั้งแมปเฮ้ยเพื่อนติ๊กว่ะนั่นไงเจอแล้ว เจอแล้วเหรอนี่ไงน้องอุรารากะ เอาละเอาอุรารากะก่อนครับตายง่ายดีบางนะครับนี่โดนไประเบิด ปับปับเรียบร้อยให้เพื่อนฆ่าไปครับเราไปช่วยเจ๊ไททันหน่อยเจ๊ไททันยังไงยิงยิง ยังครับวิ่งไปนู่นเลยบินตามดิครับ ปาระเบิดกว้างระเบิดแล้วไม่เจอว่ะอยู่ไหนวะอยู่ไหนวะเอ้ามีคนแจมมี ไอ้วงนี้ เข้าไปดีหมุนโอ้โดนเราโดนเองนะฮะแต่มันไม่แรงนะครับ ไม่ค่อยดีนะวงเนี้ยยิงดิยิงจากนอกวงยิงจากนอกวงอยู่ไหนอยู่ไหนโอ้โหเอาจนตายครับ กบก็ใช้ลิ้นเลียเก่งเหลือเกิน เอาล่ะกินยาก่อนกึบก่อนกินยาเกาะก่อนกึบ ฮึบ อ่ะฮะบวกต่อเหลือ3ตี้เท่าเดิม เหมือนเพื่อนเราน่าจะจัดการได้นะครับผม เรียบร้อยน่าจะฟินิชโอเค เหลือตี้หนึ่งนะครับตี้สุดท้ายอยู่ไหนนะ ฝั่งนู้นหรือเปล่า ฝั่งนู้นหรือเปล่าโอ้ยใครสะกิดใครสะกิดเอาเหรอเอาเหรอ1 นัด2 นัดโหโดนไป1ว่ะ เจ๊ผมเขียว เจ๊ผมเขียวเจอระเบิดปะตุ้ม โอ้โหไม่โดนว่ะทุกคน ทีสุดท้ายเท่านั้นถึงจะแรงนะครับ นัวชนะแล้วทุกคนบอกเลยชนะแล้วเพราะว่า มีเจ๊ไททันอยู่นะครับวงแคบแค่นี้ยังไงก็ชนะ แพ้ยากมากนี่ดาวไป1ดาวไป1ครับเจ๊หัวเขียว ฟินิชไปเลย จบเหลือ1ตัวนะครับ เหลือ1ตัวเท่านั้นอยู่ไหนนะอยู่ไหนนะ เอ้าตายน่าจะกบไปเห็นนะครับ โอ้ปาร์ตี้นี้แบบโคตรดีโคตรตึงนะครับ เอาล่ะก็คลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะฮะใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับส่วนอยากให้เล่นตัวไหนก็พิมพ์คอมเมนต์บอกกันได้นะครับเดี๋ยวจะเอามาทำให้ดูกันนะฮะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนละบ๊ายบาย